สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราถึง 12 กุมภาคลิปนี้เป็นความรักของคนที่มีปัญหามีประเด็นกันอยู่นะคะ ใครที่ไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณดีอยู่แล้ว ข้ามคลิปนี้ไปนะคะ เดี๋ยวเป็น mindset ที่ไม่ดี เดี๋ยวไปหวาดระแวงกันเนาะ เรื่องราวสลับกันได้นะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้น จะดูดวงส่วนตัวแบบไพ่ยิปซีนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะนะคะ ราคาค่าครูเปิดให้ 2 ดวงนะคะ เปิดให้ 2 ดวงคุณและคู่ของคุณนะคะก็คือโทรคุย 30 นาทีราคา 500 บาทนะคะแอดไลน์มาได้ หรือว่าอยากเรียนอ่านไพ่ก็แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยค่ะ เรื่องราวตรงนี้เนาะอย่างที่บอกค่ะ เป็นชาวราศีมังกรนะคะชาวราศีมังกรนะคะ ช่องนี้แบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทย แต่ว่าคุณสะดวกดูแบบตะวันตกลัคนาราศีดูแบบไหนแล้วตรงก็สามารถดูได้ค่ะ เลือกที่ตรงกับคุณเนาะเพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวพลังงานอย่างที่บอกสลับกันได้ ขอเวลาเปิดไพ่นิดนึงนะคะ เรื่องราวอยู่ประจำวันที่1ถึง15 กันยา 2567 นี้นะคะชาวราศีมังกรแล้วก็คนที่มาส่องชาวราศีมังกรด้วยนะคะ ก็สวัสดีใครที่มาใหม่นะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ กด กระดิ่งแจ้งเตือนนะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวราศีมังกร ช่วงนี้นะคะคุณ ช่วงต้นเดือนนี้คุณได้ไพ่ห้าไม้เท้านะคะห้าไม้เท้าแปลว่าความขัดแย้งหยุมหยิมเรื่องเดิมๆซ้ำๆขัดขัดกันไปขัดขัดกันมาบางคนมีเรื่องของบุคคลอื่น เป็นครอบครัวเราครอบครัวเขานะคะเข้ามาเกี่ยวข้องหรือบางคนเป็นบุคคลที่ 3แล้วกันนะคะก็คือขัดเรื่องนี้มาหลายรอบแล้วตัวปัญหาเลยคือห้าไม้เท้าเนี่ยเป็นตัวตนของคุณก็คือมันจะเป็นหยุมหยิมต้นเดือนดวงต้นเดือนเนาะต้นเดือนกันยามันก็จะหยุมหยิมแล้วคุณก็จะหงุดหงิดนะทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะมันก็จะ รู้สึกอึดอัดแล้วก็มีความขัดแย้งยิ่งถ้าเป็นเรื่องงานนะอาจจะต้องระวังในเรื่องของ ปัญหาในที่ทำงานงานที่มันแก้ไม่จบไม่สิ้นหรือว่าถ้าให้ลูกน้องทำเนี่ยก็ ต้องระวังนะต้องระวังในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรเดียการผิดพลาดเนาะตรวจเช็คให้ดีแล้วกันเนี่ยมันจะไม่ได้ลงรูปลงรอยเท่าไหร่ ทีนี้มาดูความสัมพันธ์ดีกว่านะความสัมพันธ์ของพวกคุณในอดีตที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง บางคนไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ครอบครัวอยู่แล้วเพราะไพ่ The Empress ขึ้นมา The Empress แปลว่าภรรยาแม่ของลูก ถ้าเป็นไพ่ในที่เราดูกันก็คือมีทั้งเป็นไพ่โดยรวมเนาะก็อาจจะเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกนะคะก็ได้นะคนที่มาก่อน 1 หรือ คุณอาจจะเป็นคนที่มาก่อนก็ได้นะแล้วมันมีไพ่ห้าไม้เท้ามันแปลว่าความขัดแย้งมาจากคนอื่นนะก็เป็นครอบครัวเขาครอบครัวเราหรืออย่างที่บอกมือที่3นะแล้วหรือว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของบางคนติดในเรื่องของ เกมติดอะไรก็ช่างไปนะทีนี้ไพ่บอกว่า ในอดีตที่ผ่านมามีไพ่เดอะมูนการโกหกการหลอกลวงการทำอะไรลับหลังซ่อนเร้นนะฮะมีพลังงานของคนอายุน้อยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะก็ช่วงหนึ่งอ่ะมันดีมากๆแก้ไขปัญหาได้ทำธุรกิจทำอะไรร่วมกันนะหรือวางแผนร่วมกันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมาก The Magician มาพร้อม The Empress นะคะหรือนะคะวางแผนถึงขั้นแบบ คนนี้เป็นคู่คนนี้จะใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยไพ่บอกว่าสุดท้ายนะคะความแตกบางครั้งก็ไปรู้ว่าเขามีคู่อยู่แล้วหรือไปรู้ว่าเอ้ยเขาไปมีคนอื่นนี่อะไรเงี้ยมันเกิด The Moon การทำลับหลังการปิดบังซ่อนเร้นนะคะในความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะแต่ก็ยังมีความหวังนะในอดีตที่ผ่านมาเหมือนฟังเขาพูดแล้วเขาจะแก้ไขเขาจะเปลี่ยนแปลงนะคุณก็ยังมีความหวังนะคะทีนี้ไพ่บอกว่าความคิดของคุณน่ะ ความคิดของคุณมันรู้สึกได้ว่า ตัวเขาอะทำแบบนี้หลายครั้งละ แล้วทำเสร็จนะไม่ยอมเลือกไม่ยอมตัดสินใจไม่ยอมทำอะไรเลยง้อซ้ำๆพูดซ้ำๆทำปฏิกิริยาจนคุณรู้สึกว่าคุณเบื่อเหมือนกันสี่ถ้วยนะคะเบื่อกับสิ่งนี้นะคะแล้วรู้ด้วยว่าสิ่งที่คุณเบื่อคือการกระทำของเขาที่เขามีตัวเลือกแล้วไม่เลือกไม่ตัดสินใจนะคะความหวังจิตใต้สำนึกของคุณคือหกไม้เท้าการกลับมาให้มันเป็นแบบเดิมพ้น แบบเดิมเนาะพ้นผ่านปัญหาตรงนี้สักทีนะคะอยากจะได้ ทำให้ทุกอย่างอ่ะคืออยากจะให้มันเคลียร์ให้มันจบคุณจะได้ก้าวออกจากจุดนั้นมาสักทีนะคะโอ้หกไม้เท้าแบบว่า พ้นผ่านจากเรื่องเลวร้ายพ้นผ่านจากปัญหาที่มันทับถมนั่นเองนะคะความรู้สึกนึกคิดของคุณเป็นอย่างนี้แล้วก็ความขัดแย้งในต้นเดือนนี้ก็ยังคงอยู่มันเหมือนกับ มาแล้วอ่ะมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะยังไม่ถูกเคลียร์นะคะทีนี้เขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเด็กถือดาบเขาอาจจะอายุน้อยหรือเป็นคนที่ทำอะไรตามใจทำอะไรไม่ค่อยคิดนะคะพอทำลงไปแล้วนะคะก็เกิดปัญหานะเพราะว่าดาบนะคะถือดาบอยู่ทำอะไรตามอำเภอใจไพ่บอกว่าตัวเขาเองจะสื่อสารนะสื่อสารด้วยอารมณ์ด้วยถ้ายิ่งเป็นคนอายุน้อยก็ยิ่งชัดเจนค่ะคุณจะมีปัญหากับคนอายุน้อยหรือคนที่ใช้อารมณ์ใช้คำพูดเหมือนเด็กอะค่ะทำอะไรตามใจไพ่บอกว่าเขาเหนื่อยไงเขาเจอปัญหาเหมือนกันเนี่ยปัญหาที่มันอาจจะคุณได้5ไม้ในความคิดเขาได้10ไม้เขาเองเขาก็รู้สึกว่าเขาต้องรับผิดชอบอะไรเยอะแยะเขาต้องทำอะไรเยอะแยะแล้วก็เป็น10ดาบจิตใต้สำนึกคือปัญหาที่เจอกันอยู่เนี่ยคุณก็ไม่ได้รู้สึกดีเขาเองก็ไม่ได้รู้สึกดีเขาก็เจอ10ดาบ10ดาบมันแปลว่า โดนซ้ำๆเหมือนกันตัวเขาเองอาจจะทำอะไรแล้วเจอปัญหาแบบเดิมๆซ้ำๆบ่อยๆนะคะขอดูหน่อยว่าปัญหาที่เขาทำคืออะไรนะที่เขาเจอนะขอเพิ่มหน่อยค่ะ ทำแบบเดิมค่ะเนี่ยเก้าไม้เท้าแปลว่าเขาทำแบบเดิมซ้ำๆแล้วก็เจอเรื่องเดิมๆซ้ำๆการทะเลาะซ้ำๆการเจ้าชู้ซ้ำๆการ ไม่พูดเรื่องจริงทำอะไร ตลอดโดยที่มันทำให้เป็นปัญหานะคะทีเนี้ย มันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นเดือนนี้คือพวกคุณคุณก็อารมณ์ไม่ได้เขาก็เอาแต่ใจนะมาดูหน่อยค่ะว่าความรู้สึกนึกคิดของคุณนะฮะความรู้สึกนึกคิดของคุณที่มีต่อเขานะฮะ ต่างคนต่างถือคนนึงถือดาบคนนึงถือไม้นะก็เป็นช่วงอาจจะต้องระวังในเรื่องของคำพูดแรงๆการทะเลาะกันนะมาดูหน่อยค่ะ ขอดูความรู้สึกนึกคิดของคุณในวันนี้ที่มีต่อเขาเนี่ยชาวราศีมังกรเมื่อกี้แอบพูดราศีกุมไปหรือเปล่านะคะเพราะว่าเมื่อกี้ทำคลิปราศีกุมไปถ้าพูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าไม่ได้ตัดต่อเนาะก็ทำคลิปสดแล้วก็โหลดลงไปเลยนะคะอ่ะมาดูกันนะชาวราศีมังกร6ไม้เท้า9ไม้เท้าแล้วก็7ดาบนะคะ6แปลว่ากลับมาเจอเรื่องเดิมๆเนี่ยคุณรู้สึกว่าการกลับมาหรือการจะเป็นความสัมพันธ์น่ะคุณหวังว่ากลับมาแล้วมันจะดีแต่คุณกลับรู้สึกว่าวันนี้กลับมายังไงก็ต้องเจอก้าวไม้เท้าก้าวไม้เท้าแปลว่านี่ก็ก้าวไม้เท้านี่ก็ก้าวไม้เท้าแปลว่าคุณต้องเจอเรื่องเดิมๆนะคะสิ่งที่คุณเจอมามันเป็นบาดแผลมันเป็นความรู้สึกเศร้ามันเป็นความรู้สึกเจ็บปวดมันยังอยู่ในหัวคุณอยู่เลยก็ยังไม่ได้ถูกแก้ออกไปแล้วคุณก็ยังรู้สึกว่าเขาก็ยังทำเหมือนเดิมปัญหาที่สร้างไว้ข้างหลังปัญหาที่ทำไว้ข้างหลังก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้ถูกแก้ไขแล้วมันก็ตามมากระทบอยู่ตลอดเวลาในความรู้สึกของคุณคือถึงกลับไปถึงต้องเจอแบบนี้เหมือนอยากจะแก้มันก็แก้ไม่ได้นะความรู้สึกว่าเขายังคงเป็นแบบเดิมในความคิดของคุณนะ นะในช่วงต้นเดือนนี้นะ ต้นเดือนกันยานะคะพูดผิดนะกันยาต้นเดือนกันยามาดูความรู้สึกของเขาบ้างค่ะ ความรู้สึกนึกคิดเขาที่มีต่อคุณนะคะ ลองนึกถึงหน้าเขานะคะชาวราศีมังกรนะ ชาวราศีมังกรลองนึกถึงหน้าคู่กรณีของคุณดูนะว่าตอนนี้นะคะ เขารู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณอยู่นะคะขอดูหน่อย โอ้โห คือถ้าเป็นครอบครัวนะ The Empress คุณยังสำคัญเพราะว่าบางคนมีลูกด้วยกันด้วยนะคะบางคนมีลูกด้วยกันแต่สิ่งที่มันต้องเป็นคือมันมีปัญหาขึ้นมาแล้วปัญหาอาจจะเป็นมือที่3ปัญหาอาจจะเป็นเรื่องของการไม่ลงรอยกัน The Sun นะคะ The Sun แปลว่าลูกการเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะมันยังเป็นครอบครัวที่ยังต้องเริ่มต้นนะคะบางคนที่มีคู่อยู่แล้วเขาบอกว่า ครอบครัวเขาก็สำคัญนะคะแต่ว่าในรูปแบบของความสัมพันธ์มันยังคงต้องไปแบบนี้นะคะ6ดาบไปกันแบบเหนื่อยๆทุกๆไปกันแบบ3คนไปกันแบบพร้อมกับปัญหาก็ได้ไปเราเขาแล้วก็ปัญหาก็ได้ไปกับเรากับเขากับคนอื่นก็ได้นะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้มันบอกว่า มันยังจำเป็นอยู่นะคะบางคนนึงมาก่อนนะคะอีกคนนึงก็ยังจะต้องไปด้วยนะคะยิ่งถ้า The Sun ยิ่งถ้าบางคนมีลูกด้วยกันหรือมีการเริ่มลงทุนหรือทำอะไรด้วยกันเนี่ยมันต้องไปด้วยกันอยู่นะคะมันคือเขาเองก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องตัดอะไรออกไปนะคะอย่างที่บอกในความคิดคุณคุณก็รู้อยู่แล้วคิงถือเหรียญถือแล้วนิ่งไม่ยอมตัดสินไม่ยอมทำอะไรเลยและยังเด่นด้วยว่า อาจจะมาพูดอะไรมาสื่อสารอะไรมาด้วยอารมณ์ด้วยฉะนั้นถ้าบอกว่าตอนนี้ถ้าต้องเลือกต้องตัดสินต้องเปลี่ยนแปลงนะก็อย่างนะคะเขาก็ยังไม่ได้คิด ในการที่จะทำแบบนั้นอยู่นะคะ ทีนี้มาดูนะคะมาดูว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะไพ่ The Empress ขึ้นมา2รอบนะแปลว่าบางคนอาจจะไปยุ่งกับคนที่มีครอบครัวแล้วบางคนอาจจะยิ่ง มีครอบครัวแล้วก็ถูกเข้ามาข้องเกี่ยวทำให้เกิดปัญหากันเนาะในช่วงต้นเดือนวันที่1ถึง15 กันยายนนะคะชาวราศีมังกร แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณสิ่งที่คุณจะต้องเจอเนี่ยมันก็อาจจะมีในรูปแบบที่3ดาบคาราคาซังอึดอัดนะดึงดาบนี้ออกไปไม่ได้เจอปัญหารักสามเศร้าเจอปัญหาภาระหนี้สินที่มันเป็นปัญหาที่พวกคุณต้องขัดแย้งกันทะเลาะกันไม่จบนะคะไม่จบไม่สิ้นนี่แหละนะคะปัญหานี้อึดอัดใจมากๆแล้วก็ไม่สามารถแก้ได้นะคะก็ดึงออกก็ไม่ได้นะคะปัญหานี้ตัดไม่จบนะคะแล้วก็ไพ่บอกว่าคุณก็เลยเลือกที่จะแบบ ปล่อยภาวะช่วงหนึ่งคนอาจจะนิ่งๆดูสถานการณ์เขาเองก็นิ่งนะแต่ว่าก็พอคุณนิ่งปุ๊บเขาจะมองคุณไม่ออกเพราะว่าเขาเองก็ไม่รู้จะทำยังไงเป็นเจ็ดถ้วยนะคะเป็นเจ็ดถ้วยเขาก็เหมือนจะเคว้งเคว้งอะค่ะ คิดนู่นคิดนี่คิดไปเยอะคิดไปเยอะมันเลยส่งผลออกมาว่าเขาอาจจะสื่อสารมาแบบ วัดใจคุณอะวัดใจคุณด้วยอารมณ์พูดด้วยอารมณ์พูดด้วย ความแบบความอยู่ในใจของเขาอะค่ะฉะนั้นไพ่บอกว่า ช่วงเวลาเนี่ยคุณกับเขาอะไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้เพราะว่ามีไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมาทุกอย่างจะเป็นไปตามชะตาทุกอย่างจะเป็นไปในรูปแบบที่ เราไม่สามารถ คาดเดาได้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรแต่ไพ่ก็มาแนวโน้มว่าคุณมีสติด้วยการที่แบบ คุณทำมาหลายอย่างแล้วอะคุณทำมาหลายๆครั้งแล้วพยายามแก้วันนี้คุณก็เลือกที่จะนิ่งเพราะว่าอึดอัดนะทำอะไรไม่ได้ก็เลือกที่จะนิ่งแต่เขาก็พอ มันเกิดอย่างเงี้ยขึ้นเขาก็จะเริ่มฟุ้งพอคุณนิ่งเขาก็จะเริ่มฟุ้งเริ่มคิดเริ่มอะไรแต่ว่าก็แก้สถานการณ์ไม่ได้ในช่วงนี้ก็คือมันก็จะเป็นไปในรูปแบบที่โอ้โหนะคะ พอคุณนิ่ง แต่ นิ่งในที่นี้ให้ระวังนะเพราะตัวคุณก็เป็นห้าไม้เท้าเพราะปัญหามันต้องเข้ามาตลอดฉะนั้นนิ่งให้ได้นะเพราะว่าถ้าไม่นิ่งอ่ะมีเกณฑ์ทะเลาะกันมีเขาเป็นเด็กถือดาบไงมันก็มีสิทธิ์ที่จะปะทะกันนะคะ เนาะชาวราศีมังกรนี่มาถามไพ่หน่อยนะฮะขอไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับชาวราศีมังกรหน่อยค่ะ ขอไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับชาวราศีมังกรอันนี้ใบที่32เก่าไปใหม่มาผลประโยชน์สูงกว่าเดิมนะคะเก่าไปใหม่มาผลประโยชน์สูงกว่าเดิม เราไม่ทำอะไรแบบเดิมๆแล้วนะคะทำอะไรแบบ เปลี่ยนแปลงอ่ะมันถึงจะแบบได้ผลนะคะถ้าเรายังปล่อยให้ทุกอย่างทำเหมือนเดิมๆนะคะปัญหาเดิมๆก็ยังอยู่นะคะลองดูนะถ้าคุณเคยวิ่งไล่คุณลองหยุดดูแต่ถ้าคุณไม่เคยพูดอะไรคุณก็ลองพูดดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคือต้องเปลี่ยนนะคะสี่ดาบเนาะไพ่สรุปไพ่แนะนำเพิ่มนะไพ่สรุปไพ่แนะนำนะคะคนนึงจะพูดค่ะในช่วงเวลานี้คนนึงจะพูดคนนึงจะฟังแบบทำเหมือนไม่สนใจนะในความสัมพันธ์เนี้ยแต่ยังคงต้องเป็นครอบครัวกันอยู่ยังคงต้องสื่อสารเพราะว่าไพ่10มา10เหรียญขึ้นมาบางคนทำธุรกิจร่วมกันบางคนต้อง support ดูแลแบบ เป็นครอบครัวแต่ว่าอาจจะแยกกันอยู่แต่ยังต้องมีธุรกิจหรือมีการเงินที่ต้องรับผิดชอบกันคนนึงจะเป็นคนพูดค่ะพูดแบบมั่นใจตัวเองเลยนะแบบมีแค่ไม่สนเอาอารมณ์ตัวเองอะแต่ในความสัมพันธ์ของผู้จะมีคนหนึ่งที่แบบ นิ่งอยู่ในพื้นที่เงียบแต่ก็แอบส่องนะแอบรู้แอบเห็นแอบพยายาม ดูว่าพฤติกรรมเขาเป็นยังไงแต่เราไม่แสดงพฤติกรรมอะไรค่ะเราจะอยู่เฉยๆแต่อีกคนหนึ่งจะสื่อสารกันนะแต่ว่าถ้าการธุรกิจครอบครัวหรือการที่ต้อง support กันอะไรเงี้ยมันก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปนะบางคนทำงานที่เดียวกันด้วยมันก็ยังคงต้อง หรือบางคนยังต้องติดต่อกันในเรื่องของลูกก็ยังคงต้องติดต่อนะฉะนั้นไพ่บอกว่าการนิ่งของคุณเนี่ย ไม่ว่าคุณจะนิ่งหรือคุณจะทำอะไรทุกอย่างมันอยู่ที่ Wheel of Fortune ก็คือชะตาค่ะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะเขายังคงมั่นใจฉะนั้นการมั่นใจของเขานี่แหละนะคะมันก็จะทำให้ทุกอย่างมันยากที่จะเปลี่ยนนะบางคนไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองทำผิดไงนะคะไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองทำผิดก็ยังคงทำไปแบบเดิมแบบนั้นนะคะ อ่ะเนาะชาวราศีมังกรนะคะนี่ก็คือเป็นดวงโดยรวมของคุณนะคะประจำเดือน1 ถึง 15 กันยาเนาะไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะอยากดูดวงส่วนตัวหรืออยากเรียนอ่านไพ่แอดไลน์มาได้เลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ